สวัสดีครับครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของวัดด่านพระอินทร์นะครับ ที่ตั้งก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่นะครับ พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของวัดนี้นะครับ มีพญานาคราชองค์ใหญ่นะครับ สวยงามจริงนะครับวันนี้ ข้างในนี้ก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปรับชมนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพไว้ เยอะนะครับ
เอาไว้
นำไปเลยค่ะเก้าดอก
เอาไว้ในพวกมีคันโลกก็ได้ตรงก็ได้
เอามันร้อน
หนูหิวข้าวมากหนูจะเป็นลมอ่ะ
เอาน้ำแดงนี่สิเอา
ใคร
หนูหิวข้าว
โออิ วะยัน
ไทย หนูเห็นบ่เมืองบาดาลเลยค่ะ
ภาคแดงดีเนาะ สีก็ต้องแดง น้ำก็ต้องแดง
ตัวนี้พญานาคราชนะครับองค์ใหญ่สีเขียวนะครับ
เก้าดอกนะ
ตัวนี้สีทอง
ถ้าคุณพ่อจะเอาอีกคุณพ่อบูชาชุดเล็กก็ได้ค่ะ
นี่คือ ความสวยงามนะครับ ผู้คนก็แวะมากราบไหว้เยอะนะครับที่วัดนี้นะครับ นี่ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ มาชมความสวยงามตรงนี้
ดามาน้ำลัง
โอ้ยร้อนเจ็ดเสียน มันมันเลิกอยู่มันต้องหาใส่ ทางถอด เพราะว่ามันเลิกอยู่มันเป็นทางเป็นแบบว่ามันเป็น ใส่ให้งาน